ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานพิธีเปิดงาน 8Riew Feel Fair Coffee and Friends Season 3 ค่ะ นางสาวฉัตรประออนนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานพิธีเปิดงาน 8Riew Feel Fair Coffee and Friends Season 3 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนเข้าร่วมงาน โดยงานนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวทั้ง 8 หน่วยงาน เพื่อยกระดับความมีชื่อเสียงด้านอาหาร เครื่องดื่ม ศิลปวัฒนธรรม รวมถึงความโดดเด่นและคุณภาพของร้านกาแฟ เบเกอรี่ และอาหารในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา มานำเสนอในรูปแบบงาน 8Riew Feel Fair Coffee and Friends ซึ่งถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดฉะเชิงเทราอีกทางหนึ่งนะคะโดยงานนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 มกราคม 2569 เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ฉะเชิงเทรา อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ภายในงานนะคะก็จะมีร้านกาแฟ เครื่องดื่ม เบเกอรี่ อาหารและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง มีกิจกรรมเวิร์กช็อป DIY การแสดงดนตรีจากเยาวชนในจังหวัดฉะเชิงเทรา การแสดงดนตรีร่วมสมัยที่มีชื่อเสียงมุมผ่อนคลาย กิจกรรมเพื่อสุขภาพ มีการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง ภายใต้คอนเซปต์ 8Riew Feel Fair Coffee and Friends ดีต่อกาย ดีต่อใจ เที่ยวได้ทุกคนในครอบครัว รวมทั้งสัตว์เลี้ยงแสนรักของทุกคน